สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ กับครูนัฎฐ์พัชร์เช่นเคยนะคะ วันนี้ครูจะมีความรู้เกี่ยวกับการเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษา เรื่องการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะคะทำไมเราจะต้องศึกษาเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าการอ่านเป็นพื้นฐานของการอ่านในเรื่องต่างๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องศึกษาว่าการอ่านจะมีวิธีการอ่านอย่างไรให้มันถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเนื้อหาสาระกันเลยค่ะ การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะคะ ก็คือการอ่านถ้อยคำที่มีผู้เรียบเรียงหรือประพันธ์ไว้โดยการเปล่งเสียง และวางจังหวะเสียงให้เป็นไปตามความนิยมและเหมาะสมกับเรื่องที่อ่าน มีการใช้ลีลาของเสียงไปตามเจตนารมณ์ของผู้ประพันธ์นะคะ เพื่อถ่ายทอดอารมณ์นั้นๆไปสู่ผู้ฟัง ซึ่งจะทำให้ผู้ฟังเกิดอารมณ์ร่วมคล้อยตามไปด้วยนะคะ กับเรื่องราวหรือรสของบทประพันธ์นะคะ อันนี้ก็คือการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหลักเกณฑ์ในการอ่านบทร้อยแก้วทั่วๆไปนะคะ ก็คือหนึ่งการอ่านควรศึกษาเรื่องที่อ่านให้เข้าใจก่อนนะคะว่ามีเนื้อหาสาระสำคัญของเรื่องตรงไหนนะคะ และข้อความทุกข้อความนะคะ เพื่อจะแบ่งวรรคตอนในการอ่านได้อย่างเหมาะสมนะคะ สอง อ่านออกเสียงดังพอเหมาะกับสถานที่และจำนวนผู้ฟังนะคะ ให้ผู้ฟังได้ยินทั่วกัน ไม่ดังหรือค่อยจนเกินไปนะคะ สาม อ่านให้คล่องฟังรื่นหู และออกเสียงให้ถูกต้องตามอักขระวิธีชัดถ้อยชัดคำนะคะ โดยเฉพาะตัวรอเรือและก็ลอลิงนะคะ หรือคำควบกล้ำต่างๆนะคะ ต้องออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ ถ้าคำควบกล้ำเราออกเสียงไม่ชัดเจนเนี่ย อย่างเช่นตัวรอเรือกับลอลิงเนี่ย ถ้าเราออกเสียงไม่ชัดเจนเนี่ย ความหมายมันอาจจะสื่อความหมายได้เพี้ยนนะคะ สี่ อ่านออกเสียงให้เป็นเสียงพูดอย่างธรรมชาติที่สุดนะคะ ห้า เน้นเสียงและถ้อยคำตามน้ำหนักความสำคัญของใจความนะคะ ใช้เสียงและจังหวะให้เป็นไปตามเนื้อเรื่อง เช่น อารมณ์ดุ อารมณ์อ้อนวอน จริงจัง หรือว่าโกรธนะคะ เราจะต้องเน้นเสียงให้ถูกต้องนะคะ หก อ่านออกเสียงให้เหมาะกับประเภทของเรื่องนะคะ รู้จักใส่อารมณ์ให้เหมาะสมตามเนื้อเรื่องนะคะ เจ็ด ขณะที่อ่านควรสบสายตาผู้ฟังนะคะ ในลักษณะที่เป็นธรรมชาตินะคะ ไม่เกร็งหรือไม่แข็งเกินไปนะคะ แปด การอ่านในที่ประชุมต้องจับหรือถือบทอ่านให้เหมาะสม หรือยืนทรงตัวในท่าที่สง่านะคะ ไม่โยกไปโยกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักเกณฑ์ทั่วไปในการอ่านออกเสียงร้อยแก้วนะคะ วิธีการอ่านนะคะในการฝึกอ่านออกเสียงข้อความที่เป็นร้อยแก้วนะคะ จะใช้เครื่องหมายวรรคตอนในการอ่านเพื่อเป็นการเว้นช่วงจังหวะการอ่านก็จะมีดังนี้นะคะ ถ้ามีขีดเดียวแบบนี้นะคะ หมายถึงการหยุดเว้นช่วงจังหวะสั้นๆ แต่ถ้ามีสองขีดลักษณะนี้นะคะ ก็คือการหยุดเว้นช่วงจังหวะที่ยาวกว่าเครื่องหมายขีดเดียวนะคะ และเครื่องหมายขีดเส้นใต้นี้นะคะ ก็คือการเน้นหรือการเพิ่มน้ำหนักของเสียงนะคะ อันนี้ก็คือการใช้เครื่องหมายในการเว้นวรรคตอนให้ถูกต้องนะคะ การอ่านออกเสียงข้อความที่เป็นร้อยแก้วจะมีวิธีการอ่านสองวิธี ก็คือ หนึ่ง วิธีการอ่านแบบบรรยายนะคะ การอ่านประเภทนี้จะต้องออกเสียงให้ถูกต้อง ชัดถ้อยชัดคำนะคะ เว้นวรรคตอนให้เหมาะสม เน้นเสียงและถ้อยคำตามน้ำหนักความสำคัญของใจความ เพื่อจะช่วยให้อ่านเข้าถึงจุดมุ่งหมายของเรื่องอะไรนะคะ สอง วิธีการอ่านแบบพรรณนาให้เห็นภาพนะคะ ควรอ่านออกเสียงให้เป็นเสียงพูดอย่างธรรมชาติที่สุดนะคะ ให้น้ำเสียงและอารมณ์ในการอ่านให้เหมาะสมกับเนื้อหา บทสนทนาและก็บรรยายใช้น้ำเสียงแตกต่างกับการเน้นเสียงนะคะ เพราะว่าการอ่านแบบบรรยายเนี่ยจะต้องอ่านให้เห็นภาพนะคะ ใช้เสียงและจังหวะให้เป็นไปตามเนื้อเรื่องนะคะ นี่ก็คือการอ่านแบบร้อยแก้วจะมีสองวิธีด้วยกันค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้เกี่ยวกับการอ่านเสียงแบบร้อยแก้วนะคะ ว่ามีวิธีแบบไหนนะคะ อ่านอย่างไรให้ถูกต้อง นักเรียนจำหลักการนะคะ ไปฝึกอ่านนักเรียนก็สามารถอ่านออกเสียงได้น่าฟังแล้วก็ไพเราะถูกต้องนะคะ ทีนี้หลังจากที่จบไปแล้วนะคะ ครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทบทวนความจำเล็กๆน้อยๆนะคะสามข้อด้วยกันนะคะ คือให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ในเนื้อหาสาระที่เราเรียนไปแล้วนะคะ มีด้วยกันสามข้อนะคะ ภาระงานนี้นะคะ ครูให้คะแนนสิบคะแนนนะคะ ขอให้เรียนตั้งใจทำแล้วก็ตอบคำถามมาให้ถูกต้องชัดเจนนะคะ สำหรับวันนี้ครูฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ